เดี๋ยวผมจะอธิบายท่านทั้งหลายให้เห็นโครงสร้างอำนาจ ที่ค้ำ ประยุทธ์อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งส่วนเจ้าสัว เจ้าสัวก็มีเจ้าสัวพลังงานเจ้าสัวค้าปลีกและเจ้าสัวขายเบียร์ขายเหล้า ไอ้เจ้าสัว ค้าปลีก เจ้าสัวขายแอลกอฮอล์นี่ก็ไม่ได้ทำงานทางการเมืองให้ประยุทธ์หรอก แต่ไอ้เจ้าสัวพลังงานเนี่ย ทำหน้าที่เหมือนล็อบบี้ยิสต์คนสำคัญให้ประยุทธ์ ใครมีปัญหากับประยุทธ์ก็พยายามล็อบบี้ก็พยายามเคลียร์สื่อไหนมีปัญหาก็พยายามเคลียร์พยายามล็อบบี้พยายามที่จะหว่านล้อม ให้สื่อมวลชนให้คนสำคัญในบ้านเมืองให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ย แอบหนุนประยุทธ์ทางลับ แอบสนับสนุนประยุทธ์ทางลับพยายามที่จะต่ออายุประยุทธ์ให้อยู่ ไปจนครบวาระ นี่คืองานที่เจ้าสัวด้านพลังงานทำ ก็ต้องมาบอกกับท่านทั้งหลายนะครับที่รับฟังการ Facebook Live ให้ทราบเพื่อจะได้เท่าทัน ไอ้เจ้าสัวพลังงานคนนี้ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับพรรคฝ่ายค้าน พรรคใหญ่ เพราะไอ้เจ้าสัวพลังงานคนนี้มันก็เคยรับใช้พรรคฝ่ายค้านรับใช้ผู้ใหญ่ผู้นำทางการเมืองของพรรคฝ่ายค้าน ในปัจจุบัน ตอนพลเอกประยุทธ์ใช้ปืนปล้นอำนาจของประชาชนพลเอกประยุทธ์ก็เรียกเจ้าสัวคนนี้ล่ะ ไปปรับทัศนคติ ไม่รู้ว่ามันปรับทัศนคติกันอย่างไรปรับไปปรับมานี่ไอ้เจ้าสัวคนนี้จากที่อยู่พรรค ฝ่ายประชาธิปไตยกลายมาเป็นคนรับใช้เผด็จการ ก็พูดยากครับ พวกเจ้าสัวพวกนักธุรกิจนี่มันคิดเรื่องเงินเป็นใหญ่ เมื่อเจ้าสัวพลังงานนี่พยายามที่จะช่วยให้ประยุทธ์นี่อยู่ต่อพยายามที่จะดึง การ อภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านนี่ให้มันยืดออกไปหรือให้เลิกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือให้หยุดการอภิปรายไม่ไว้วางใจประเด็นใดบ้าง ตอนนี้ความพยายามนั้นมันไม่ประสบความสำเร็จไงครับ พรรคแกนนำฝ่ายค้านก็มาแถลงว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะมีใครบ้าง ซึ่งผมก็ขอแนะนำซ้ำแล้วซ้ำอีกครับอย่าอภิปรายคนอื่นเลย อภิปรายประยุทธ์คนเดียวอยากจะตำหนิกระทรวงคมนาคมการทุจริตในกระทรวงคมนาคมอภิปรายประยุทธ์ก็พูดถึงคมนาคมได้อภิปรายประยุทธ์ก็พูดถึงกระทรวงสาธารณสุขได้พูดถึงสำนักงานอย.ได้พูดถึงองค์การเภสัชได้พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ที่คุมกระทรวงพาณิชย์ได้พูดได้ทั้งหมด เพราะประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ประยุทธ์บังคับบัญชากำกับดูแลทุกกระทรวงทบวงคม ทุกกระทรวงทบวงกรมรัฐมนตรีทุกคนล้วนแต่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลบังคับบัญชาสั่งการของประยุทธ์ ทั้งนั้น ประยุทธ์รับผิดชอบคนเดียว ดังนั้นขอให้อภิปรายประยุทธ์คนเดียวเถอะ นี่ผมแนะนำนะครับหลายครั้งนะ ย้ำนะครับอภิปรายประยุทธ์คนเดียวอย่าเล่นเกมตามที่เจ้าสัวด้านพลังงานเนี่ยกำลังพยายามล็อบบี้อยู่ ไม่ให้อภิปรายก็ทำไม่ได้จะยืดการอภิปรายก็ทำไม่ได้ตอนนี้กำลังพยายามที่จะล็อบบี้ว่ามันอภิปรายประยุทธ์คนเดียวไม่ได้นะเพราะอนุทินก็ผิดต้องด่าอนุทินด้วย ประชาธิปัตย์ก็ผิดต้องด่าจุลินด้วย ศักดิ์สยามก็ผิดต้องเอาศักดิ์สยามด้วย ท่านทั้งหลายครับ ถ้าไม่ต้องการเห็นอนุทินเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องการเห็นศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องการเห็นจุลินเป็นรัฐมนตรีนี่ประยุทธ์ลาออกคนเดียวพวกนี้มันก็หมดสภาพ นี่คือความเป็นจริง ดังนั้นเมื่อเจ้าสัวด้านพลังงานทำงานไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจึงทำให้พลเอกประยุทธ์ดิ้น ดิ้นหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซ้ำร้ายไอ้คณะด็อกเตอร์ที่แวดล้อมประยุทธ์อยู่เนี่ย ซึ่งผมบอกนะครับ กลุ่มที่หนุนประยุทธ์ตอนนี้มีอยู่สามกลุ่ม ค่ะสามคณะทำงานหนึ่งคณะเจ้าสัวสองคณะด็อกเตอร์สามคณะนายทหาร เจ้าสัวเนี่ย ทำงานไม่สำเร็จแล้ว ความหวังที่จะ ยื้อการอภิปรายออกไปไม่สำเร็จ ทีนี้มาดูคณะทำงานไอ้พวกด็อกเตอร์ทั้งหลาย ไอ้ด็อกเตอร์ทั้งหลายนี่ ก็พยายามติดต่อ โดยมี นายนกต่อไม่ใช่นางนกต่อนะครับนายนกต่อ คือมันเป็นผู้ชายนะ มีนายนกต่อซึ่งเป็นอดีตนักกิจกรรมทางการเมืองคนสำคัญเนี่ย พยายามต่อสาย คือรับงานจากไอ้ด็อกเตอร์คนนี้มาเนี่ยซึ่งเป็นลูกสมุนของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไอ้นายนกต่อคนนี้ก็พยายามต่อสาย ไปที่แกนนำไปที่การนำของกลุ่มเคลื่อนไหวที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ทุกกลุ่ม พูดง่ายๆครับ ใครเป็นประชาใครเป็นภาคประชาชนนี่ไอ้นายนกต่อคนนี้เนี่ยแต่มันมีสองคนมันทำงานเป็นทีม นายนกต่อคนนี้ก็พยายามที่จะไปพูดจาหวานล้อม เพื่อที่จะดึงการเคลื่อนไหวให้ช้าลง ไม่ใช่ว่าไม่ให้เคลื่อนไหวไล่ประยุทธ์นะครับแต่ ดึงการเคลื่อนไหวให้ช้าลง ดาวกระแสลง ลดกระแส การขับไล่ประยุทธ์ จากภาคประชาชนลง ไอ้นี่ก็แตะไปทีละกลุ่มทีละกลุ่ม กลุ่มไหนที่ ผู้นำนี่เป็นนักธุรกิจเนี่ยก็สานสัมพันธ์ระหว่างไอ้ด็อกเตอร์กับนักธุรกิจ มีการคุยกันเรื่องประโยชน์นะครับ เสนองานของรัฐบาลให้ เสนองานของหน่วยงานความมั่นคงทางทหารให้ ว่าคุณติดต่อซื้อขายได้นะมีงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างอย่างนี้นะเราเอาให้นะขอให้ คุณนี่หยุด การเคลื่อนไหวในการไล่ รัฐบาล ไม่ต้องสนับสนุนการไล่รัฐบาล มันทำกันอย่างนี้ครับ จึงมาเล่าให้ เพื่อนๆ ที่ต้องการจะไล่พลเอกประยุทธ์นี่ฟัง ไอ้นายนกต่อคนนี้ก็ทำสำเร็จบ้าง ไม่ทำสำเร็จบ้าง บางคนผู้สนับสนุนการขับไล่ประยุทธ์เนี่ย บางคนก็กินกล้วยนะครับ บางคนก็รับงานรัฐบาล ได้งานประมูลได้งานซื้อขาย พัสดุอุปกรณ์ก็รับก็พยายามจะดาวสถานการณ์ดาวกระแสลง แต่ส่วนพวกผมนะ่ะ เดินหน้าไล่ประยุทธ์อย่างเดียวไม่สนใจ แต่ก็ไม่ได้ว่ากันครับเพราะการขับไล่ พลเอกประยุทธ์ในลักษณะแนวร่วมไม่มีใครเป็นผู้นำอย่างชัดเจนนั้นเป็นการต่อสู้ที่ชาญฉลาดที่สุด เพราะ เราไม่สามารถจะไว้วางใจ ระดับนำบางคนได้เพราะอาจจะถูกซื้อตัวได้ ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นในอดีตมาแล้ว ดังนั้นเมื่อเราแยกย่อยเป็นแนวร่วมแนวร่วมนี่ไม่มีผู้นำอย่างชัดเจนเนี่ย ใครถูกซื้อตัวไปก็ไปนะครับใครรับผลประโยชน์จากรัฐบาลด้านการประมูลด้านการจัดซื้อจัดจ้างก็ไปก็เชิญเชิญไป ส่วนพวกที่เหลือก็ไล่ประยุทธ์ต่อไป เพราะการ ถอนตัวการ ไม่ถอนตัวในการเข้าร่วมการไล่ประยุทธ์นั้นเป็นเสรีภาพครับเราต้องคิดว่ามันเป็นเสรีภาพ ใครจะอยู่ไล่ต่อไปกับเราก็อยู่ใครไม่อยู่ก็เชิญไป เชิญไป เชิญท่านอยู่บ้านไป นี่คือความงดงามของการไล่ประยุทธ์จึงทำให้ ไอ้ด็อกเตอร์กับไอ้นายนกต่อเนี่ยมันทำงานไม่ได้ผลนี่ผมเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง ถือเป็นข้อมูลนะครับ ถึงแม้จะโทรไปล็อบบี้โทรไปใส่ร้ายโจมตีต่างๆมากมายก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ เพราะมันขัดกับ ข้อเท็จจริงตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล มีข้อแนะนำบอกว่าอยากให้หยุดการเคลื่อนไหวไว้ก่อนช่วงนี้กลัวจะถูกคดีโธ่ไอ้คนที่มันมาไล่รัฐบาลนี่มันถูกคดีไปนักต่อนักแล้ว มันไม่ห่วงหรอกว่าจะมีคดีเพิ่ม ไอเหตุผลอย่างนี้ก็เป็นเหตุผล หน่อมแนมนะครับก็เอามา